นี้เป็นวันเสาร์นะคะ เรามาจ่ายอาหารเข้าบ้านค่ะ อันนี้คุณผู้ชายก็ไปเอารถมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นทางเข้าของซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ อันนี้ชื่อห้างอะไรนะคะ
E D K.
เอเดกาตอนนี้เรากำลังดูผลไม้ว่าเราจะซื้อผลไม้อะไรดีนะคะ Sparkle ก็คือหน่อไม้ฝรั่งค่ะ ดูเห็ดสิคะ ที่เรามองไปตรงนั้นเป็นร้านขายขนมปังนะคะ เห็นเบียร์ไหมคะ ขวดละหนึ่งยูโร ก็ขวดละสามสิบเจ็ดบาท อันนี้ขวดละสามสิบเจ็ดบาทนะคะ ถ้าเป็นลัง ก็สิบห้ายูโรจุดเก้าเก้านะคะ จะเดินตามคุณผู้ชายนะคะ ว่าเขาจะซื้ออะไรมั่งค่ะ เราขอเลือกสลัดนะคะ เราชอบทูน่าค่ะ นี่นะคะ น่าทานทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้เป็นซีเรียลนะคะ แต่คุณผู้ชายที่เขามาห้างนี้เพื่อสิ่งนี้ค่ะ
Ja.
ก็เรียกคาข้าว ถ้าเราก็เรียกว่าพวกโอวัลตินพวกไมโลนะคะ <laughs> แต่ของเขาจะเป็นรสช็อกโกแลตค่ะ
Habe ich meinen Wagen wieder in der Mitte. Da geht schon, das passt gerade.
You buy uh, some yogurt?
Ja.
เราชอบโยเกิร์ตที่ผสมธัญพืชนะคะ อะไรที่เป็นธัญพืชก็คือของโปรดของเราเลยค่ะ อันนี้เป็นแตงกวาดองนะคะ ชีส เราชอบกินไส้กรอกนี้นะคะ ไส้กรอกขาว
Today, today or on Sunday?
คุณผู้ชายจะซื้อไส้กรอกขาวนะคะ
Saturday, Saturday.
I think not enough four piece not enough for me เราบอกว่าสี่ชิ้นนะไม่อิ่มสำหรับเรานะคะ
Two.
ใช่ เขาจะดูวันนะหมดอายุเมื่อไหร่นะคะ
อายุวันเกิด
โอเค
วันเกิดเรา
โอเคค่ะ อ่าได้แล้วนะคะ ไส้กรอก
So.
อันนี้เป็นเชลฟ์ของเบียร์นะคะ
Ja.
อ่าขนเข้าไป น้ำผลไม้ เขาบอกว่าสำคัญที่สุดของเขา คือขาดไม่ได้นะคะ ที่เขามาห้างนี้ค่ะ น้ำส้ม
โอน้ำส้ม
อันนี้น้ำส้มอะไรคะ
น้ำส้มโอเกรปฟรุต
ใช่เหรอ ใช่น้ำส้มโอเหรอ
Yeah, grapefruit. ส้ม
อ๋อ
Yeah, ส้มโอ
อ๋อ
น้ำส้ม is here, orange. Yeah, this is น้ำส้ม
อ๋อ
What is the difference?
โอเค รสชาติของน้ำส้มโอเนี่ย ถ้าเราก็คือเปรี้ยว
Oh, it is หมดนี่หมด
ดูสิคะ
ดูสิหมดแล้ว
เขาเหมาหมดเลยอ่ะ น้ำส้มโออ่ะ
Ja.
ราคาต่อกล่องก็คือ หนึ่งจุดเก้าเก้า ยูโร
อือฮะของแพงขึ้น
โอ้ถ้าถ้ามีมากกว่านี้เขาก็ต้องเหมาหมดกว่านี้นะคะ
แต่ก่อนหนึ่งหนึ่งยูโรหกสิบเก้า
เยอะไอไอวันมอ
Which one?
อันนี้มุมช็อกโกแลตนะคะ เรามาหาช็อกโกแลตอร่อยอร่อยทานกันค่ะ
Zweite Kasse bitte.
อันนี้เป็นมุมของไวน์ต่างๆนะคะ อืม Yes yes อันนี้เป็นมุมขนมปังนะคะ เราจะดูขนมปังที่เราชอบต้องมีธัญพืช มีไหม โอ้เจอแล้ว เม็ดถั่วต่างๆที่เราชอบ <laughs> Three อืม another one. อันนี้เป็นขนมปังที่เราชอบมาก นี่นะคะ Two first ซื้อเยอะไม่ได้ เพราะว่าถ้าทิ้งไว้หลายวันแล้วจะแข็งนะคะ เดี๋ยวมันก็จะปิดอัตโนมัติ อ่า อาทิตย์นี้แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ เต็มคันรถละ อาทิตย์นี้ถือว่าจ่ายน้อยมาก <laughs> สุดท้ายเราก็มาซื้อเค้กนะคะ ตอนนี้เราจัดน้ำผลไม้เก็บไว้ในชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือข้าวของที่เราจัดเก็บหลังจากที่เราไปช้อปปิ้งมานะคะ อันนี้ก็เป็นพวกขนมปังค่ะ ที่ใส่ถุงนี้เป็นขนมปังนะคะ ฝรั่งเขาจะไม่ใช้ถุงพลาสติกใช้ส่วนน้อยมากค่ะ เราก็จะเก็บเข้าไว้ในช่องนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ขนมปังแข็งค่ะ และอย่างอื่นเราก็เก็บเข้าชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ดูสิคะ ซื้อเยอะจนตู้เนี่ยจะใส่ ไม่หมด ตอนนี้เรารอจ่ายเงินนะคะ ก็เป็น อันเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการซื้อของซื้ออาหาร ในรอบสัปดาห์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ